สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ ช่องจอเจมส์สายมูมหาลาภนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับอาจารย์จะพามาวิเคราะห์ตัวเลขนะครับผมแนวทางนะครับ แนวทาง หวยวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ นะครับว่าจะไปทางทิศไหนนะครับ อันนี้อาจารย์ขอบอกไว้ก่อนนะครับ งดดราม่านะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ไม่สนับสนุนให้ให้เล่นการพนันนะครับ แต่ขอให้เป็นแนวทาง เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเสมอนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับของอาจารย์
ครับผมซึ่งงวดนี้นะครับผมอาจารย์จะวิเคราะห์ตามแนวทางของอาจารย์นะครับเออขอย้ำว่าตามแนวทางของอาจารย์นะครับที่เคยวิเคราะห์มานะครับผมอาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับเพราะคลิปนี้อาจารย์ลงใน YouTube เป็นคลิปแรกนะครับแต่ถ้าใครมาที่สำนักหรือเข้ามาหาอาจารย์โดยตรงจะรู้จักนะครับว่าอาจารย์วิเคราะห์กันแบบไหนนะครับผม อันนี้นะครับตามทักษะนะครับผมก็คือวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับขึ้นสี่ค่ำนะครับผมเลขข้างขึ้นนะครับขึ้นสี่ค่ำเดือนสามนะครับผมก็จะมีเลขแปด ห้า หก เลขสามเลขสองเลขเก้านะครับผมเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาจับคู่กันยังไงนะครับลองมาจับคู่กันดูนะครับทั้งสาม สามเลขสามตัวก่อนนะครับเด่นสามตัวก่อนนะครับ มีแปด ห้า หก นะครับแล้วก็ สาม ห้า สอง ห้า นะครับผม ห้า หก เก้านะครับ แล้วก็ ห้าสองเก้า ห้า สอง เก้านะครับ สองเก้าอันนี้จะเป็นเลขสามตัวนะครับเลขสามตัวสำหรับ เลขข้างขึ้นนะครับผมวิเคราะห์กันนะครับผมเราจะกลับไปกลับมาหัวท้ายกลับไปกลับมาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนที่ชอบนะครับอันนี้เป็นแนวทางให้นะครับสำหรับเลขสามตัวเนาะสำหรับเลขสามตัวนะครับบางคนอาจจะจับหน้ามาหลังจับหลังมาหน้านะครับผมสุดแล้วแต่ท่านนะครับผมแต่อาจารย์ให้อีกหนึ่งหางนะครับเนี่ยอาจารย์ให้อีกหนึ่งหางนะ อาจารย์ให้อีกหนึ่งหางคือ สาม นะครับผม ห้า สองอีกนะครับเน้นอันนี้ตัวนี้เน้นให้นะเน้นให้นะครับผมอันนี้เน้นให้นะครับสามห้าสองนี่นะครับผมอันนี้อาจารย์เน้นให้อีกนะครับจากตัวเนี้ย นะครับจากตัวนี้อาจารย์ดึงลงมาเน้นอีกนะครับว่าอย่าลืมนะครับกลับไปกลับมาตัวนี้นะครับ แล้วเรามาดูสองตัวนะครับ นะเรามาดูสองตัว อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับคลิปนี้เพราะว่าเป็น คลิปแรกนะครับผมที่อาจารย์ทำเกี่ยวกับตัวเลขขึ้นมาให้ชมนะครับผม เนาะ เลขสองตัวนะครับจะมีนะครับผมเลขสองตัวก็จะมี นะครับ ก็จะมี ห้า หกนะครับ ห้า หก ห้า สอง แปด ห้า หก เก้า สอง เก้านะครับผมแล้วก็ ห้า สาม แต่อาจารย์ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคือไขว้นะครับผมอย่าลืมนะครับไขว้นะครับผม เก้า แปดอีกหนึ่งหางนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมอันนี้เป็นเลขที่อาจารย์ชอบนะครับผม เลขที่อาจารย์ชอบคิดว่าจะมานะ คิดว่าจะมานะครับห้า อันนี้ตัวนี้นะครับ นะคิดว่าจะมานะครับผมอาจารย์คิดว่าจะมานะแต่ทุกตัวทุกอย่างนะครับถ้าใครชอบตัวไหนก็ เลือกเอาเลยนะครับผมเพราะว่านี่เป็นแนวทางที่อาจารย์ปกติอาจารย์จะไม่ให้ให้ ไม่บอกใครนะครับเคล็ดลับตัวนี้อาจารย์จะไม่ค่อยบอกใครสักเท่าไหร่นะครับผมถามว่าอาจารย์แล้วอาจารย์ถูกทุกงวดไหมอันนี้ก็ไปติดตามเฟซอาจารย์ดูนะครับว่ามีใครได้ไปบ้าง ไหมครับกับอาจารย์ ให้แนวทางไปนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า เลขสองตัวเนาะ สองตัว เนาะ สองตัว สองตัวนะจ๊ะส่วน อ่าเขาเรียกว่าถ้าวิ่งนะครับผมวิ่งเนี่ยอาจารย์วิ่งนะครับวิ่งหรือเด่นนะครับ วิ่งนะครับ วิ่งควรที่จะ วิ่ง ห้า วิ่ง เก้านะครับสองตัวนี้นะครับผมห้ากับเก้านะครับเด่นมากเลยนะครับห้ากับเก้าถือว่าโอเคมากสำหรับอาจารย์มาในงวดนี้นะครับเพราะเป็นเลขข้างขึ้นนะครับผมเด่นห้ากับเก้านะครับผมอย่าลืมนะเด่นห้ากับเก้านะครับผมอย่าลืมนะครับแล้วเลขความฝันนะครับเลขความฝันอาจารย์ก็จะลงให้ด้วยนะครับเลขความฝันเลขความฝันมีอะไรบ้างเอ่ยนะครับผมเลขความฝันอาจจะมีนะครับเลขความฝันของอาจารย์นะครับมีนะครับผม มี ห้าศูนย์ กับหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหกนะครับ นะครับ ห้าศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหกนะครับผม ชอบตัวไหนนะครับผมทั้งเลขสามหางสองหางนะครับเลขสามตัวสองตัวนะครับนะครับผมเลขสามตัวมีสี่หางนะครับผมเลขสองตัวนะครับที่อาจารย์ลงทักษะให้นะครับผม มี เจ็ดหางนะครับผมก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับผมส่วนเลขที่ชอบนะครับผมเลขฝันนะครับอันนี้คือเลข ฝัน นะครับผม เลขฝันนะครับจะแม่นไม่แม่นก็ดูกันในงวดนี้นะครับเลขฝันนะเลขฝันที่ชอบนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอขอให้ทุกท่าน นะครับผมโชคดีแล้วก็วิเคราะห์เอานะครับผมวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางอย่างงมงายมากเกินไปนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทแต่อาจารย์คิดว่าการวิเคราะห์แนวทางนี้มานะครับมาเกือบทุกงวดเข้าเกือบทุกงวดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกท่านดูไว้เป็นแนวทางนะครับดูไว้เป็นแนวทางแล้วไปดูเข้ากับ สำนักอื่นๆดูก็ได้นะครับแต่อาจารย์ก็ว่า สำนักของอาจารย์ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับตามตารางทักษะนะครับข้างขึ้นนะครับผมที่วิเคราะห์ออกมานะครับเข้า เกือบทุกงวดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้เรามาลุ้นกันนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแต่ยังไงแล้วขอกำลังใจด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งช่องของจอเจมส์สายมูมหาลาภด้วยนะครับถ้าใครกดแล้วขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกท่านนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม